哎呦我的妈！
No, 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 no.
อยู่นี่ตั๊ว
อีพ่ออีแม่ โอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ป๊าด
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีน นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่ โอ้ ทุกเพลงทุกท่าเลย ตานกกระเรียน
อยากมีเรื่องบ่ อ้าว อยากมีเรื่องบ่
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ